โอ้โห เคสนี้เนี่ยต้องบอกว่ายิ่งกว่าสินค้าโอท็อปคุณผู้ชมขานะคะเคสนี้ก็เป็นคุณผู้หญิงเนาะที่มาด้วยปัญหาไขมันสะสมส่วนเกินนะคะค่อนข้างที่จะเยอะเลย นี่คือรูปก่อนทำของคุณผู้หญิงเคสนี้เห็นไหมมุมเดียวกันองศาเดียวกันจะสังเกตได้ว่าความแน่นของไขมันบริเวณหน้าท้องอะค่ะค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะนี่เลยค่ะ เป็นไขมันล้วนๆของคนไข้หลอดแรกคือหลอดใหญ่เนี่ย 2,500 มิลลิลิตรไขมันเนี่ยเหลืองอร่ามเลยนะไม่ว่าจะเป็นหลอดเล็กหรือหลอดใหญ่มีทั้งการดูดไขมันนะคะบริเวณช่วงหน้าท้องแล้วก็มีการดูดไขมันบริเวณช่วงต้นขาด้วยนะครับหลังจากดูดไขมันไปคุณผู้ชมดูนะได้ความลีนที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจนเลยนะครับด้านข้างด้วยที่มันดูเรียบมันดูสม่ำเสมอเนาะแต่ละจุดที่คุณหมอเปิดแผลเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ1เซนติเมตรหรือไม่ถึงด้วยซ้ำนะฮะใครอยากทำหัตถการแล้วเปลี่ยนแบบชัดเจนได้ความสวยที่แบบจัดหนักจัดเต็มก็ต้องมาที่เลอลักษณ์ได้เลย